ลีลาการออกจังหวะที่บอกว่าต้องใช้หัวใช้เท้าที่อะไรเนี่ยกระดูกกระเดี้ยว
พี่คะใช้กระดูกกระเดี่ยวเลย
กระดูกกระเดี้ยวของพี่
พี่แซะ เต้นเหรอคะ
เอาเลยนะครับสำหรับรางวัลการันตีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก่อนที่จะบอกชื่อเขาบอกรางวัลเขาก่อนนะคะเขาได้รับรางวัลนะคะการประกวดนะคะ จากอีซูซูนะคะระดับที่1 2 3อันนี้ต้องบอกว่าเขามารวมทีมกัน
ออกมารวมทีมกันเลยนะครับ
ทั้งไม่ว่าจะเป็นสาขาอีซูซูสุพรรณนะคะหรือว่าจะเป็นอีซูซูด่านช้างนะคะแล้วก็
ครับ
Battle of the Year ค่ะภาคกลางประจำปี 2500 ประจำปี 2009 นะคะได้ลำดับที่ 6 นะคะประจำปี 2011 เนี่ยท่านได้ลำดับที่ 5 นะคะแล้วก็ได้รางวัลที่ 2 จาก NASA Cover Dance นะคะแต่เรามีข่าวดีมาบอกนะคะว่าสำหรับน้องๆเนี่ยนะคะเดิมทีเนี่ยน้องเขาเต้นเปิดหมวกอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เอาเต้นเปิดหมวก
ทีม The Family Gang and Monster Beat สายป่า สำหรับที่ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะที่ชื่นชอบการแสดงแบบนี้นะคะน้องๆแสดงเปิดหมวกอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าน้องๆแสดงเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้น้องๆนะคะเอาหมวกนะคะไปรับจากสองท่านอ๋อมีคนเดินไปแล้วดิฉันส่งกระแสเสียงว่ามีคนเดินไปแล้วนะคะนี่จะมีฝั่งสีม่วงๆอันน้องๆชูมือหน่อย อันนี้นะคะท่านบริจาคได้นะคะรายได้ในวันนี้นะคะจะมาสมทบทุนเด็กยากไร้โรงเรียนวัดยางนะคะเดี๋ยวเชิญทางนู้นได้เลยนะคะน้องๆเขาพร้อมทันทีเลยนะคะใครที่ชอบนะคะทำบุญกับน้องๆได้เอาน้องๆเดินเลยค่ะลูกเดินเลย เพื่อนๆนะคะมีน้อยทำน้อยนะคะมีบ้างทำบ้างนะคะรายได้สมทบทุนเด็กยากไร้โรงเรียนวัดยาง โรงเรียนวัดยางนะคะจะตั้งอยู่ในอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยนะคะ อย่ากรี๊ดอย่างเดียวนะคะอย่ากรี๊ดอย่างเดียวทำบุญด้วยทำบุญด้วยมีคนน้องๆคะทางนี้มีทำบุญค่ะแก๊งสมุนหญิงมีทำแก๊งกันกระสุนมีทำบุญนะคะ จังหวัดหญิงโอ้เจ๊หมอเนี่ยเจ๊ตามไม่ดี
แต่ละคนนี่เต้นสุดยอดมากเลยนะครับสเต็ปเข้าไฟเนี่ยฮะถ้าจะตะกั่วทุ่งยังอายครับ โอ้โห ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
เขาเป็นอย่างนี้ไม่เจ็บหรอกตัว ใครต้องการทำบุญนะคะชูมือนะคะเดี๋ยวเราจะบอกให้น้องๆเดินไปหาท่านนะคะยกมือกันได้นะคะ ตอนนี้โต๊ะ ใครโรงเรียนวัดยางนะคะอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
น้องมีพละกำลังที่แข็งแกร่งจริงๆเอาใส่หมวกกันน็อกด้วย
ไม่จับค่ะตำรวจไม่จับ
โอ้โห พูด
Head spin Head spin ถ้าไม่มีคนมาพากย์เดี๋ยวลูกพี่ไม่รู้ นี่ก็ head spin ใช่ไหมคะ head เรียบร้อย
ต้องบอกว่าพี่บี้ยังอายนะครับ
ใครนะ
พี่บี้สุกฤษฎิ์เห็นแล้วก็เป็นไงเทคนิคการออกเรียว
แต่พุงล้วนๆ
ใช้ไขมันล้วนๆเลยนะครับ
อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะคะชูมือได้นะคะเดี๋ยวเราจะบอกให้น้องเดินไปนะคะด้านหลังทำบุญกันหรือยัง
โย่ปรบมือนิดนึงครับ โย่ โย่
อันนี้เรียกท่าอะไรคะ มีบล็อก อันนี้รู้ตีลังกา
โอ้โห
โอ้โหพุงแทบพัง
เหมือนที่เขาไปเรียนยิมนาสติกนะ
มันเรียนมาแล้ว
โอ้โหสุดยอด
เคยเจ็บไหมไม่รู้อยากรู้จริงเลย
พี่กลัวแล้วดิลำโพงเขาล้นลงไปข้างล่างนะครับ โอ้โห
เย้ ไอ้นั่งข้างหลังนั่นอะไรอะดวงดาว เออ
โอ้โหดู ท่อแต่ละคนนะครับ
อันนี้อึ่ง skinhead
โอ้โห แต่ละคนโชว์ซะ